ทุ่มเทหัวใจสิเพก็มาแค่บอกคุ้มค่ากุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง
เอ้า
บอกเจ้าของให้ฟัง
เออ
หัวใจมัน
เออ
บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
เออ
จบจือ
นี่โอ้โห สุดยอดแม่ <laughs> บ้านอยู่ไหนเนี่ยคะ
อ่า บ้านเกิดศรีสัชนาลัยค่ะ
โอ้โห พูดเก่งซะด้วย อยู่ปออะไรแล้วคะลูก
ขึ้นปสามค่ะ
ขึ้นปสามเหรอคะเออ หัวใจ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง
เออ
บอกเจ้าของให้ฟังว่าหัวใจมันเพลงก็บ่ใครฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
อื ม โอเค เนื่องจากร้องเพราะนะคะ สุกี้หนูได้แล้ว โอเค <laughs>